เพื่อนมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็ ขอนำเสนอนะครับ อุปกรณ์สำคัญที่สุดนะครับ ในการแคมปิ้งของเราก็คือตัวเต็นท์เองนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นของ Decathlon นะครับ Quechua นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Face and Back นะครับเพื่อนขนาด 2 คนนะครับ ขนาดของมันนะครับ มีความยาวอยู่ที่2เมตร10เซนนะเพื่อนๆแล้วก็มี ความกว้างอยู่ที่เมตร30นะครับ สูง107เซนนั่นเพื่อน ตัวนี้ข้อดีของมันเลยคือ แข็งแรงทนทานกันฝน 100% นะเพื่อนกันฝนกันหนาวด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกันความร้อนนะเพื่อนกันความร้อนที่มันออกไปจากเต็นท์นะครับเพราะงั้นเต็นท์เนี่ยจะเหมือนเตาอบมากเลยนะเพื่อน เต็นท์นี้ก็เหมาะที่สุดนะครับกับหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะเพื่อน เวลาที่เจอลมแรงๆผมเคยไปลองที่UFO นะเพื่อน ถือว่า เต็นท์นิ่งมากนะเพื่อนและแข็งแรงมากด้วยนะครับ ชิ้นต่อไปของเราก็คือเมื่อเรา ไม่อยากนะครับไม่อยากทนกับ อากาศร้อนหรือหน้าร้อนนะครับ เราเลยต้องหา ตัวเต็นท์ตัวใหม่นะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ตัวใหม่นะครับของ Decathlon Quechua เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นตัวเต็นท์ที่มีขนาด 3 คนนะครับ ตัวเต็นท์ตัวนี้จะเป็นเต็นท์ที่โปร่งมากเลยนะเพื่อน ส่วนกลางกันฝนนั้นก็ จะกางไม่ 100% เหมือนกับเต็นท์ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับเพื่อน ขนาดของตัวเต็นท์นะครับ ก็จะมีทั้ง ความกว้างนะครับ และความยาวก็2เมตร10เซนเท่ากันนะเพื่อนๆก็จะเป็นเต็นท์ที่เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเพื่อน ส่วนความสูงของตัวเต็นท์ก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตร20เซนนะครับ ก็จะสูงกว่าเต็นท์ตัวแรกนะครับ นิดนึงนะครับเพื่อน แต่เมื่อเราไปลองใช้งานดูแล้วเนี่ยเต็นท์เนี่ยกลางหน้าร้อนนะเพื่อนสบายมากเลยนะครับ เต็นท์โปร่งแล้วก็ลมพัด แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากเลยนะครับ เหมาะกับหน้าร้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวโอเค แต่ถ้าเกิดว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะมีช่องระหว่างของตัวเต็นท์นะครับ ที่ฝนสามารถสาดเข้ามาได้นั่นเพื่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนจะไปใช้ในหน้าฝนก็ต้องมี tarp นะครับ คุมเต็นท์อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู เต็นท์ใหม่ล่าสุดที่เราใช้ในทริปที่แล้วนั่นเพื่อน ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก Decathlon เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นของแบรนด์ Forclaz นะเพื่อนๆชื่อว่า MT 500 Mesh นะเพื่อน จะเป็นเต็นท์ที่ ขนาดจัดเก็บเล็กมาก เบาไหม เบาระดับหนึ่งนะเพื่อนแต่ ไม่เบามากนะเท่าที่ เช็คดูเต็นท์นี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2.6 กิโลนะครับถ้าเกิดว่า เราเป็นสายเดินป่าอะไรพวกนี้อาจจะ หนักเกินไปสักนิดนึงนะครับ เป็นเต็นท์3ฤดูนะเพื่อนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะเพื่อนกันฝน 100% อยู่แล้วนะเพื่อน ระบายอากาศได้อยู่แล้วนะครับตัวมุ้งของมันเนี่ยแทบจะเป็นมุ้ง ประมาณ 90% เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เท่าที่ลองใช้ดูในทริปที่แล้วเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับตัวเต็นท์มีขนาด 2 คนนะครับความยาวเต็นท์อยู่ที่2เมตร10เซนนะครับความกว้างอยู่ที่1เมตร20เซนนะครับและความสูง จะอยู่ที่100กับอีก8เซนนะเพื่อนประตูทางเข้ามี2ทางนะครับสามารถเปิดได้2ทางระบายอากาศ เข้าออกได้นะเพื่อนเต็นท์นี้ถือว่าดีมากนะครับตัวเต็นท์นี้เราซื้อมาเพราะว่า เราสามารถใส่เต็นท์นี้กับกระเป๋าข้างที่เราใช้งานได้อยู่ นะครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้เต็นท์นี้นะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนก็จะเป็นในส่วนของตัว tarp นะครับ tarp ตัวนี้ก็จะเป็น tarp ของตัว Naturehike นะครับแต่เราก็มีซื้อเสาเพิ่มด้วยนะครับ ก็เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่เลยนะเพื่อน ขนาดของมันก็อยู่ที่4เมตร38เซนนะครับ คูณด้วย2เมตร90เซนนะครับสามารถนั่ง ประมาณ 5-6 คนได้สบายเลยนะเพื่อน ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอา tarp ตัวนี้ในการกางคลุมเต็นท์เอาไว้หน้าฝนนะครับ เรียกได้ว่าต้องพกไปตลอดนะครับเพื่อนน้ำหนักเยอะมากนะเพื่อน อยู่ที่ว่า เราจะลดจำนวนเสามันลงไปหรือเปล่านะเพื่อน อุปกรณ์จัดเก็บของเรานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่ชิ้นแรกก่อนนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นกระเป๋านะครับขนาด40กว่าลิตรนะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กระเป๋านี้เอาไว้มัดกับตรงหลังนะเพื่อน สามารถจุของได้ระดับหนึ่งนะครับ ปกติเราจะบรรจุมันก็คือจะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าทริปไหนที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สัมภาระที่เป็นกระเป๋าใหญ่สีดำนะครับเพื่อน เราจะมาใช้กระเป๋าเล็กแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋าด้านข้างนะครับเพื่อนๆ แบรนด์ของมันก็คือ Rhino Walk นะเพื่อนๆขนาดบรรจุ จะเป็นขนาดประมาณ28ลิตรนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูความกว้างของมันนะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับเพื่อนเพราะว่าเราก็นะครับอยากลองที่จะไล่เบาดูนะครับเราก็เลยเปลี่ยนจากปิ๊บ มาใช้เป็นตัวกระเป๋าข้างแทนนะเพื่อนๆ แข็งแรงนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เราใช้มา นานมากแล้วนะเพื่อนใช้ตั้งแต่ตัวกระเป๋าหลังแล้วนะครับแล้วก็ใช้ทนทานมากนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับสองข้างนะกระเป๋าขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ อีกใบหนึ่งที่เราใช้มานานพอสมควรเลยนะครับก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับขนาด65ลิตรนะเพื่อนๆ เป็นขนาดใหญ่มากนะครับถ้าทริปไหนที่เราเป็นสายขนนะเพื่อนๆสายขนสายแบกนะครับ ทุกอย่างก็จะอยู่ในใบนี้นะครับ ปกติแล้วเท่าที่เคยชั่งนะครับ ครั้งที่ผมแบกมากที่สุดนะเพื่อนๆประมาณ20โลนะ อยู่ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวนะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่เราใช้มานานมากนะครับแบรนด์ Rhino Walk นะเพื่อนๆ ใช้ดีใช้ทนไม่ขาดเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่ขาดเลยนะเพื่อน ใช้ดีใช้ทนมากนะครับแข็งแรงมากน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะเพื่อน อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ เราใช้นะครับก็ตามสถานการณ์นะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตัวปี๊บนะครับที่ เราใช้อยู่เมื่อก่อนหน้ามานี้นะครับก็ปี๊บใบหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆประมาณแค่ปี๊บเปล่านะประมาณ 5.6 กิโลนะเพื่อนๆเราก็จะใช้ใน ถ้าเกิดว่าทริปไหนที่เราวิ่งเป็นทริปทางดำอย่างเดียวเที่ยวชิวๆเก็บของง่ายๆอะไรพวกเนี้ย ป้องกันน้ำฝนตกหน้าฝนเราก็จะใช้ปี๊บนี้นะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายนะเพื่อนๆ ในส่วนของตัวเครื่องนอนกันบ้างนะครับเพื่อนๆก็อันดับแรก เราก็จะให้ดูในส่วนของตัวเบาะรองนอนกันนั้นเพื่อน เบาะรองนอนตัวนี้นะครับเราใช้เป็นเบาะรองนอนตัวแรกเลยนะครับ อันนี้ซื้อจาก Decathlon นะครับขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะเพื่อนๆมีความหนาแล้วก็น้ำหนักเยอะด้วยนะครับ แต่เวลามันนอนสบายมากเลยนะเพื่อน เสียอย่างเดียวคือมันใหญ่และมันหนักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยเราต้อง เดี๋ยวจะไปลองหาตัวอื่นมาใช้งานนะเพื่อน ตัวนี้ ประมาณ กี่โลวะนะ จำไม่ได้ว่ากี่โลนะเพื่อนแต่หนักมากเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวเบาะรองนอนเมื่อกี้แล้วนะครับสิ่งที่จะต้องมาคู่กันเลยก็คือ จะเป็นในส่วนของตัวปั๊มลมนะเพื่อน ตัวปั๊มลมอันนี้นะครับเราไม่สามารถจะเอาปากเป่านะครับตัวเบาะรองนอนตัวนู้นได้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องพกไปเลยก็คือตัวปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนเป่าแป๊บเดียวก็ บ่อลมพองแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปคู่กันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักมากกว่านี้ก็คงต้องไปหาเบาะที่สามารถใช้ปากเป่าได้นะเพื่อนหรือสามารถใช้ถุงลมแบบพับที่มันดันลมเข้าไปได้นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวหมอนนะเพื่อน อันนี้หมอนเรียกได้ว่าหมอนนอนสบายมากนะเพื่อน นี่จะเป็นตัวนี้ที่เราสามารถเป่าลมได้นะเพื่อน อันนี้เราก็ใช้หลายทริป ต้องบอกว่าเราใช้ทุกทริปเลยดีกว่านะเพื่อนเพราะว่ามันนอนสบายจริงๆนะครับเป่าลมนิดเดียวก็ได้แล้วนะเพื่อนแล้วก็มีขนาดเล็กด้วย นะครับแล้วก็ตัวผ้ามันนิ่มมากนะเพื่อนดูนุ่มนิ่มมาก เราก็มีหมอนหนึ่งที่ เป็นหมอนแบบ Memory Foam นะเพื่อนของตัว Black Dog นะ นี่เราลองเปิดให้ดูนะครับ ตัว Black Dog นะครับ การจัดเก็บมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะเพื่อน มันหนาด้วยนะมันไม่สามารถพับให้เล็กลงกว่านี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวโฟมนะครับมันก็จะมีการพองตัวของมันระดับหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ การจัดเก็บก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะ ใหญ่กว่า ตัวเมื่อกี้เป็น2เท่าเลยนะเพื่อนนี่ตัวนี้เราก็สามารถ นี่เปิดวาล์วพอเปิดวาล์วเนี่ยมันก็จะดูดลมเข้าไป เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวโฟมมันจะค่อยๆพองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมลองเป่าให้ดูนะ แต่ลองใช้เครื่องเป่าดูก็ได้นะง่ายดีจะได้ไม่ต้องใช้ปากเป่านะครับเนี่ยเราพกไปด้วยแล้วนะครับเพื่อนเราก็ควรจะมีตัวนี้ไปด้วย นี่ ถ้าเกิดว่าเราเป่าลมมาเต็มที่แล้วนะเพื่อน มันก็จะพองประมาณนี้นะครับนอนสบายมากนะเพื่อนต่อช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มันรองคอเรานะครับแล้วศีรษะเราก็จะยุบ ตัวหมอนตัวนี้มันก็จะรองรับสรีระของเราเลยนะครับ แต่ประเด็นเลยที่เราจะไม่ค่อยพกมันไปเท่าไหร่ก็มันมีขนาดจัดเก็บที่ใหญ่มากเลยนะเพื่อนถ้าเกิดว่าเราจะพกไปเราก็ต้องหาพื้นที่ให้มันนะครับเพื่อนๆนี่ใหญ่มาก อีกชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว ผ้าห่มนะเพื่อนผ้าห่มผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับ โดยที่ผ้าห่มตัวแรกก็จะเป็นของ ซื้อมาจาก Decathlon เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ Apenas นะครับเพื่อนเฮ้ยชื่อรุ่นว่า Apenas นะเพื่อนของ Quechua นะ มีขนาดใหญ่มากแต่นอนสบายมากผิวสัมผัสดีโอเคนะเพื่อน ผิวสัมผัสนุ่มมากนะครับแต่ข้อเสียของมันเลยคือมันค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะพกพาเนี่ยมันต้องมีพื้นที่จัดเก็บให้มันอยู่พอสมควรเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราใช้นะครับก็จะเป็นของตัว Nature Hike นะครับ ข้อดีของมันคือมันมีขนาดจัดเก็บที่เล็กมากนะเพื่อนแล้วก็รองรับอุณหภูมิได้ดีนะครับ อุณหภูมิที่ต่ำสุดนะครับที่มันรองรับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ลองนอนดูแล้วเนี่ยประมาณ18 องศาเนี่ยถือว่ายังอุ่นอยู่นะครับ ยังอุ่นอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้นแบบหนาวจนสั่นเลยนะเพื่อน ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถบีบอัดให้มันเล็กลงกว่านี้ได้นะเพื่อนก็คือเราสามารถที่จะลูดสาย บีบอัดย่อมันลงไปนะเพื่อน แต่ข้อเสียของมันก็คือผิวสัมผัสของมันนะเพื่อนมันอาจจะไม่ค่อยนุ่มเนียนไม่ค่อยนอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเพื่อน ผิวมันจะดูเหมือนลื่นๆนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนเราห่มพลาสติกอยู่นะเพื่อน แต่ข้อดีคือมันเล็กนะครับเราก็เฉพาะงานนะเพื่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก้าอี้นะครับของเคชัวเหมือนกันนะเพื่อนใช้งานได้ดีนะครับแห้งไวนะครับทำความสะอาดง่ายนะเพื่อน เราก็ พกพาไปนะครับตลอดนะเพื่อน อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรากางเอาไว้แล้วนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นตัวโต๊ะตัวนี้นะครับที่เราใช้งานอยู่ โต๊ะตัวนี้จะเป็นของตัวแบรนด์วันไทกิสนะเพื่อนเดี๋ยวผมลองยกให้ดูเลยแล้วกันนะนี่ อันนี้คือตัวโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะผ้านะครับไม่ใช่โต๊ะเหล็กแต่ เขาก็จะมีแผ่นโลหะนะครับตรงนี้เป็นเหมือนพลาสติกเนี่ย เป็นเหมือนพลาสติกเนี่ยรองเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับตัวโต๊ะดูแข็งแรงนะเพื่อนไม่โยกไม่สั่น ไม่คลอนนะครับ วัสดุดีมากเลยนะเพื่อนของวันไทกิสนะครับมีตะข่ายด้านล่างให้มีกระเป๋าเก็บให้นะเพื่อน ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ เครื่องนอนเรานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าในทริปนั้นเราสามารถแบกสัมภาระไปได้มากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนก็อยู่ที่เฉพาะงานนะครับ ก็ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เราใช้ประจำนะครับเพื่อนๆก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับ ก็หลักๆจะแบ่งเป็น2กระเป๋านะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูที่กระเป๋าแรกกันก่อนนะครับ ตัวกระเป๋าแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องใช้เครื่องครัวนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นกระเป๋าไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเพื่อนๆลองเทียบกับมือผมดูนะ ก็จะอยู่ที่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่กว่า ฝ่ามือเท่าไหร่นะครับหมายถึงหน้ากว้างนะครับ ก็ด้านในกระเป๋านะครับก็จะมีของอยู่ประมาณนี้ หลักๆก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นบังลมนะครับเราก็จะใช้ในรูปแบบของ ตัวผ้านะครับห่อให้มันสวยงามนะพอเราเปิดออกมาเนี่ย มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นกันลมนะครับที่สามารถ บังลมเตาแก๊สของเราได้นะครับ เดี๋ยวดูชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปก็ จะมีอีกอันหนึ่งอันนะครับก็คือเขียงนะครับเอาไว้เวลาที่เรา หั่นของหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆนี่จะเป็นชิ้นนี้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเอาไว้หั่น ตัวขนมปังนะครับขนมปังปิ้งที่เราเคยทำเมื่อทริปที่แล้วนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวไม้คีบนะครับนี่เป็นชิ้นนี้ นี่อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆเวลาที่ ซื้อเบียร์แล้วไม่มีที่เปิดนะครับเนื่องจากไม่ชำนาญการเปิดด้วยมือเปล่านั่นเพื่อนเราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับ ชิ้นถัดไปอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวแก้วน้ำนะครับตัวแพ็คแก้วน้ำก็ จะมีเป็นชุดของมันนะครับ1ชุดก็จะประกอบไปด้วยแก้วธรรมดาเนี่ย ประมาณ4แก้วนะเพื่อนก็สามารถแชร์กับเพื่อนได้นะครับ ไม่ว่า จะไปชงกาแฟหรือ อย่างอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีแก้วอีกอันหนึ่งที่เป็นหูหิ้วนะครับนอกจากใส่น้ำใส่กาแฟแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่โจ๊กซองด้วยนะเพื่อน เอาไว้ต้มกินตอนเช้านะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ตัว เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าหม้อใบเล็กไหมหม้อที่มันสามารถตวงได้นะเพื่อน อันนี้ส่วนใหญ่เราก็เอาไว้ใส่โจ๊กนะครับใส่โจ๊กใส่น้ำจิ้ม นะครับ นี่ก็จะมีทั้งชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่นะเพื่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ ตัวกาต้มน้ำร้อนนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้ต้มตอนที่จะชงกาแฟหรือ จะต้มน้ำใส่กับโจ๊กซองหรือโจ๊กคัพนะเพื่อน ทีนี้มาถึงในส่วนที่เป็นกระเป๋าใบที่2นะครับเพื่อนๆ กระเป๋านี้ก็ มีอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูกันนะครับก็ ชิ้นแรกเลยนะครับที่อยู่ในกระเป๋าก็จะเป็นในส่วนของตัวถาดหลุมนะครับถาดหลุมอันนี้เราก็เน้นใช้งานง่ายๆนะเพื่อนๆเวลาที่เราไปแคมปิ้งแบบที่ ไม่ได้เป็น full camp นะเราก็จะใช้ตัวถาดตัวนี้นะครับก็สามารถใส่อาหารได้ ใส่น้ำจิ้มได้หรือใส่อย่างอื่นก็ได้นะเพื่อนหรือแม้แต่เราต้มโจ๊กเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะเพื่อน ชิ้นต่อไปอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวช้อนกับส้อม นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Decathlon นะครับ จะเป็นช้อนกับส้อมที่สามารถพับได้นะเพื่อนเดี๋ยวทำให้ดูนี่อันนี้ก็คือ ตัวส้อมนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับเป็นช้อนกับส้อมไทเทเนียมนะเพื่อน ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ฟีลลิ่งของการกินก็อาจจะสู้ ช้อนธรรมดาไม่ได้นะเพื่อนแต่ด้วยความหล่อเหมือนเดิมนะครับมันเท่นะเพื่อนเราก็เลยต้องติดตัวไว้ ส่วนชิ้นต่อไปก็จะเป็น โคมไฟของ Black Dog นะเพื่อนๆตัวโคมไฟตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้3ระดับนะครับแล้วก็สามารถถอดฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับสมมติว่าเราไม่ต้องการแสงที่เป็นแสงสีส้มเนี่ยเราก็สามารถ ถอดฟิลเตอร์ออกได้นะครับค่าแสงมันก็จะสว่างกว่าตอนที่เราใส่ฟิลเตอร์นะครับ ทีนี้ เราก็จะมีโคมไฟนะครับ2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น โคมไฟธรรมดานะเพื่อนเอาไว้เปิดเวลาที่อยู่หน้าเต็นท์นะครับหรืออยู่ระหว่างเต็นท์ มันจะให้แสงสว่างที่สว่างมากเลยนะเพื่อนแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานมากเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะเพื่อนจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมี นี่ไฟฉายจิ๋วนะครับ ราคาถูกมากนะเพื่อนสั่งซื้อจาก Lazada นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วก็ ใช้ได้ยาวนานด้วยนะเพื่อน ก็จะให้แสงสว่างที่สว่างมากเหมือนกันนะเพื่อนเวลาที่เราต้องการพกติดตัว หรือไปเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้มันสามารถใช้งานได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเล็กมากเบามากนะเพื่อนผมก็จะมีทั้ง3อันเลยนะครับ เอาไว้ใช้งานทั่วไปหรือเอาไว้ให้กับ ในกลุ่มนะครับเกิดที่ใครลืมเอาไฟฉายมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบ่งให้เขาใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเตาแก๊ส โซโตนะครับเพื่อนๆเป็นเตาแก๊สแบบพับได้นะครับเป็นเตาสไปเดอร์นะเพื่อนๆนี่เราเปิดดูนะครับนี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะเพื่อนๆเราก็แค่กางออกมานะครับกางขามันนะเพื่อนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็มันจะใช้คู่กับตัวแก๊สกระป๋องนั่นเพื่อนแก๊สกระป๋องที่เป็นเกลียวแบบนี้นะครับนี่ สามารถใช้ร่วมกันได้นะถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานเราก็แค่เสียบเข้าไป นะครับแล้วก็หมุนนะเพื่อนๆ วิธีการเปิดปิดก็ไม่ยากนะครับ เปิดไปฝั่งซ้าย แล้วก็มีตัวจุด magnet ให้นะเพื่อน magneto ให้นะเพื่อนเราก็สามารถจุดได้นะครับใช้งาน ได้ดีทีเดียวนะเพื่อนแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะด้วยนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง ที่เราอยากจะแนะนำนะเพื่อนก็ กระทะนี่กระทะน้ำหนักเบามากนะครับ ของ Nature Hike นะเราจะพกใบนี้ไปตลอดนะเพื่อนเอาไว้ใช้งานทอดอุ่นอาหารหรือแม้แต่เป็นจานก็ได้นะเพื่อนนี่อันนี้จะใช้ดีมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวกระเป๋าใบเล็กนะครับ จะเป็นกระเป๋าที่ เน้นใช้งานได้ง่ายนะเพื่อนแล้วก็พกพาสะดวกนะครับถ้าเกิดว่าเราไปทริปไหนที่เป็นทริปลุยๆหรือเป็นทริปแบบ ไม่ต้องการจะแบกสัมภาระไปเยอะมากเนี่ยเราก็จะใช้ ในส่วนที่เป็นของกระเป๋าตัวใบเล็กนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเราให้ดูอุปกรณ์เสริมอื่นๆนอกจาก อุปกรณ์ที่อยู่ใน2กระเป๋านี้นะครับ นอกจากตัวอุปกรณ์นะครับที่เน้นพกพาสะดวกอย่างอุปกรณ์ที่อยู่ใน2กระเป๋านะครับเพื่อนๆก็จะมี ในส่วน ตัวเตาแก๊สนะครับที่ เป็นเตาแก๊สขนาดใหญ่นะก็อันนี้จะ เน้นใช้งานอยู่ที่เฉพาะทริปนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าทริปไหนที่เราไปเป็นกลุ่มแล้วยาวแล้วเราอยากจะ ปิ้งย่างด้วยนะครับเพื่อนๆเราก็จะสามารถใช้เตาแก๊สตัวใหญ่ได้นะครับ ใช้เป็นแก๊สกระป๋องแบบนี้เหมือนเดิมนะเพื่อนเพียงแค่เราเปิดฝาแล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแมกนีโตเนี่ยสามารถ จุดได้ด้วยนะเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อุปกรณ์เสริมของมันนะเพื่อนๆก็เป็นเตาปิ้งย่างนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานสะดวกด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแค่เฉพาะบางทริปนะครับที่เราต้องการจะ มีกิจกรรมนะครับ ปิกนิกแคมปิ้งปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆ วิธีการเก็บก็เหมือนเดิมนะเพื่อนไม่ยากนะครับก็พับเข้าไป น้ำหนักของตัวเตาแก๊สตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะเพื่อนๆเพราะถ้างั้นก็เวลาที่เราใส่กระเป๋าข้างก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่จริงๆก็จะอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นกระเป๋า ตรงกลางนะเพื่อนกระเป๋าใบใหญ่ตรงกลางนะครับเพราะว่ามันน้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะมีนี่ทริปที่แล้วที่เราใช้งานนะเพื่อนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเตาปิ้งขนมปังนะครับ นี่ก็ใช้งานร่วมกับเตาแก๊สนะครับโซโต้ที่เราเคยใช้ในทริปที่แล้วนั้นเพื่อนนี่ก็สามารถใส่ขนมปังแล้วก็ นี่ปิ้งได้นะครับผมจะมีอยู่2แบบนะครับก็จะมีแบบนี้แบบหนึ่งแล้วก็ จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ซื้อมายังไม่เคยใช้เลยนะครับพอดีซื้อตัวนี้มาก่อนก็ใช้แต่ตัวนี้นะเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงจะหาโอกาสไปลองใช้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ เรา ไม่ต้องการพัดลมตัวใหญ่นะเพื่อน เราก็เลยเลือกที่จะเป็นพัดลมตัวนี้แทนนะครับก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ การให้ความเย็นก็มีระดับหนึ่งนะครับแต่แบตเตอรี่ที่มันใช้งานเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะเพื่อน เราก็ต้องใช้วิธีการต่อกับ power bank นะครับ power bank ลูกหนึ่งก็ ประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 มิลลิแอมป์ก็ เท่าที่ลองใช้งานเนี่ยเปิดเบอร์ แรงสุดเลยนะเพื่อนแบตเตอรี่จะเหลืออยู่ประมาณสัก 30% อะไรประมาณนี้นะครับแปลว่าทั้งคืนมันก็อาจจะต้องใช้แบตเตอรี่เนี่ยประมาณ 20,000 กว่า มิลลิแอมนะเพื่อนๆที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์พกพาต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีด โคลัมเบียนะเพื่อนเอาไว้ แล่เนื้อหั่นเนื้อหั่นอาหารหรือ หลายสิ่งนะเพื่อนๆอันนี้ก็ได้มาจาก Lazada เหมือนกันนะเพื่อนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมมันคมนะตอนที่เรา ไม่ใช้งานมันหนักๆหรือไม่เอาไปฟันของแข็งนะเพื่อนมันก็จะไม่บิ่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วไปเนี่ยอย่างหั่นผักหั่นเนื้ออะไรพวกนี้มันใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวปลอกเก็บมีดนะเพื่อนๆ เราก็เก็บเข้าไป นะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะชิ้นที่ ค่อนข้างหนักเลยนะเพื่อนนี่เป็นขวานก็อยู่ที่ว่าเฉพาะกิจเราจะ ไปออกทริปที่ไหนนั้นเพื่อนถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกทริป บนเขาบนดอยนั้นเพื่อนที่ ต้องการที่จะฟันกิ่งไม้ฟันไม้แห้งมาทำฟืนนะเพื่อนๆเราก็สามารถพกพาไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปแนวนั้นก็จะไม่ค่อยได้พกนะครับเพื่อน เราก็ อาจจะมีติดตัวไว้ก่อนนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเตาแก๊สตัวไฟแช็กนะครับไฟแช็กตัวนี้ก็สามารถจุดแช็กจุดประกายไฟได้แล้วก็ตัวแช็กก็จะ สามารถเร่งความแรงด้วยนะเพื่อนเอาไว้ burn อะไรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับพีตัวล็อกไม่สามารถกดได้นะเพื่อนก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขาตั้ง อุปกรณ์เสริมนะครับก็สามารถตั้งได้ทั้ง ตัวที่เป็นโคมไฟนะเพื่อนหรือตัวที่เป็น ขาตั้งกล้องก็ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ นี่อันนี้ตัวที่เป็น โคมไฟให้ดูนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเราตั้งโคมไฟอยู่บนโต๊ะเนี่ย เราก็ใช้แทนนี่เป็นโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราอยากจะ ทำการถ่ายทำนะเราก็สามารถ หยิบกล้องถ่ายรูปของเรานะครับเพื่อน นี่ตัวนี้ มาเป็นขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ เราจะใช้ อุปกรณ์อะไรบ้างนั่นเพื่อนถ้าอย่างเช่นเราไปลุยหรือเราไป ขี่ทางวิบากทางออฟโรดเนี่ยผมก็จะพกไม่พกทั้งหมดนะเพื่อนก็อาจจะพกแค่ ในส่วนของตัวกระเป๋าใบเล็กนะครับที่มีอุปกรณ์พวกเตาแก๊สเอาไว้อุ่นอาหารพวกโคมไฟอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งตัวพัดลมที่ยังไงเราต้องพกไปแน่นอนอยู่แล้วนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าทริปไหนที่เราไป full camp นะครับเพื่อนๆก็คือกางเต็นท์แบบครบวงจรเลยต้องการความสะดวกสบายนะเพื่อนเราก็จะมีนี่อุปกรณ์ ใบนี้นะครับเครื่องครัวต่างๆนะเพื่อนๆ จะปิ้งจะย่างก็ได้จะต้มอะไรก็ได้หมดนะเพื่อนๆเราก็จะพก พวกนี้ไปนะครับส่วนใหญ่แล้ว ทั้งหมดนะครับก็จะแบ่งแยกกันไปไม่รู้ว่าจะเก็บกระเป๋าไหนได้บ้างนะเพื่อน ก็ ในทริปนั้นก็จะจัดกระเป๋าไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่า เราจะใช้พื้นที่ในส่วนไหนบ้างนะครับเพื่อน ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ อุปกรณ์เสริมนะครับ